เอาละฮะมาถึงในช่วงสุดท้ายนะฮะเป็นช่วงที่3ครับนั่นคือรหัสอัจฉริยะ
อัจฉริยะ
ค้นหานะฮะยอดจารชนประจำสัปดาห์ของเรานั่นเองครับซึ่งวันนี้เข้ามาถึง3คนทีเดียวเก่งมาก
ต้องมาลุ้นกันนะฮะว่าใครจะเป็นสุดยอดจรชนนั่นเองนะครับ
บอกเลยนะว่า ผมได้
ใช่
แต่ว่าของที่อยู่ในนี้เนี่ยต้องบอกว่า
ไม่ภาคภูมิใจหรอก มันคือความภาคภูมิใจของพวกเรานะฮะ
โอ้ ไฟหล่นไฟหล่น
ถูกต้อง
มันคือประกาศนียบัตรจากทาง องค์การนาซา เอาละครับไม่รอช้านะครับผมทั้งสามท่านประจำที่ครับ
ประจำที่เลยฮะ
เชิญเลยครับผม
ระหว่างที่บอกคุณผู้ชมว่าเตรียมกระดาษเตรียมปากกาเตรียมดินสอไว้นะฮะสามารถที่จะร่วมคิดรหัสอัจฉริยะไปได้ด้วยกันนะครับ
นะฮะ ตากล้องด้วยนะครับทีมงานด้วยนะครับผมรหัสอัจฉริยะในวันนี้ได้แก่ เดินไล่ศูนย์กลางพระรามไปหาผัวนาค
ผมบอกเลยนะว่ามีเวลาให้ทั้งหมด3นาทีนะฮะออกมาเมื่อไหร่เราจะมีการหยุดเวลาไว้นะฮะ
ครับ
แล้วก็บอกก่อนว่าโอกาสตอนนี้นะฮะน้องซันนะฮะมีทั้งหมด3ครั้งด้วยกันนะฮะซาร่า3ครั้งแล้วก็น้องแตงโมมากสุดเลยนะฮะ6ครั้งด้วยกันกับโอกาสที่ออกมากดรหัสนี้ถ้าพร้อมแล้วก็
พร้อมไหมครับ
จับเวลาครับ ซาร่าซันแตงโมลองคิดดูฮะ ไล่ไปทีละคำฮะแล้วก็หาตัวเลขนี้ให้ได้มีทั้งหมด4หลักด้วยกัน
ครับ
คุณผู้ชมดูอยู่ช่วยลุ้นช่วยคิดไปกันได้นะฮะถือว่าเป็นการลับสมองไปในตัวครับ
ถูกต้องครับผม เดินคืออะไร
เดินคืออะไร
เฮ้ย ชาชา
ชา ชาชา
ชา
หน่อยแม่
19เอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนี่คุณไม่ได้พูดอะไรนะ
ไม่ได้พูดนะ
นี่คุณฉ่อยใช่ไหมเนี่ย
ฉ่อยผมร้องเพลงฉ่อย
โอ้โหคุณฉ่อยได้แบบว่าเพราะมาก
แม่คุณตั๊กทำขนาดนี้เนี่ยบอกคำตอบไปนะครับ
ส่วนช่างไฟนะฮะ ขนาดตักใบตายังลอยเหมือนเดิมครับ
คุณผู้ชมที่อยู่ที่บ้านเป็นไงฮะได้ตัวเลขบ้างหรือยังฮะแต่ว่าตอนนี้จราชนฝึกของเรานั้นยังไม่มีใครได้ยังไม่มีใครออกมาเลยครับโอ้โหนี่เป็นครั้งแรกเลยนะ
ดูเหมือนว่าทุกคนจะดูกังวลไปนะครับยังไงก็อ้อนวอนให้มีคนออกมาตอบทีนะครับ
ออกมาเลยสักครั้งเดียว
อ่ะลอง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 
ลองเลยฮะ
ลองดูครับแตงโม
เวลาหยุดครับ
ลุย
ไม่ใช่
ไม่ใช่กลับไปครับ ตอนนี้แตงโมนะเหลือโอกาสทั้งหมด5ครั้งครับ
เหมือนคุณซาร่าจะได้คำตอบแล้วแหละครับมาลุ้นกันครับว่าจะถอดรหัสได้สำเร็จหรือไม่
มาแล้วหยุดเวลาครับ
เวลาหยุดครับ
ไม่ใช่ฮะกลับไปครับ
กลับไปก่อน
ซาร่าตอนนี้เหลือ2 ครั้งครับสันฮะลองหน่อยครับสัน สันตัวหอม
หอมจริงๆครับ
ไม่ใช่ฮะกลับไปครับ เอาละฮะน้องซันเหลือ 2 ครั้ง
ยังเปิดโอกาสอยู่นะฮะ โอกาสสุดท้ายนี้ผมขอมอบให้กับหัวหน้าช่างไฟขึ้นมาเลยครับ <laughs> ทีมงานฮะผม ดารามหาชนท่านนี้
เอาเครดิตคุณเลย
25 ปีในวงการบันเทิง
แม่คุณแตงโมครับเหมือนจะไม่สนใจคุณตั๊กเอาเสียเลยนะครับงานนี้ลองมาลุ้นกันต่อครับว่าเลขของคุณแตงโมเนี่ยจะใช่หรือไม่
กลับไปครับ
ก็ยังไม่ใช่ครับคุณแตงโมไว้กลับมาลองอีกทีนะครับ
ใจนะว่าถ้าคุณคิดออกจริงๆครับคุณสามารถจะคิดค้นนิวเคลียร์ก็ได้เลยนะครับผม
คิดว่าเพื่ออะไรวะ
อ้าวก็มันยากนี่มันคือรหัสอัจฉริยะ
คือถ้าคิดได้เดี๋ยวบอกแล้วมันคือความภูมิใจ
จริงๆครับ
เวลาตอนนี้เหลือ10 วินาทีครับ8โมมาหยุดเวลาครับ โอ้โหป้ายไม่ป้ายยังไงนะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ออก
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โหสุดยอดไปเลยครับคุณแตงโมที่สามารถถอดรหัสได้สำเร็จงานนี้คนที่เหลือก็โดนจัดหนักเละเทะกันไปเลยนะครับ
อะไรอ่ะ ขอประกาศตรงนี้นะว่าแตงโมได้เป็นสุดยอดจารชนประจำสัปดาห์
ตอนแรกฟังเป็นว่าเดินไล่ศูนย์กลางพระรามไปหาหัวหน้า
โอ้นี่เขาเขียนหัวหน้าจริงๆเขาฟังผิด
หัวหน้า
ก็ถ้าเปลี่ยนเป็นผัวหน้าก็ไปหามาก
เออ เออ
เดินไล่ศูนย์กลางพระรามไปหามากแล้วก็ตัดก่อน
เออ เออ เออ
เดินไล่เดินไล่ก็9 9 9เดิน9เดิน
เก้า
เออ
เซ็นทรัลมีกี่พระรามบ้าง
มี
เซ็นทรัลพระราม2เซ็นทรัลพระราม3เซ็นทรัลพระราม
อืม
ครับ
9 9 2 3 9อันืนี้ถูกไหมคะ
อ ม
ตามนั้นเลยครับคุณแตงโมเพราะรหัสอัจฉริยะในวันนี้ครับนั่นก็คือเดินไล่ศูนย์กลางพระรามไปหาผัวนาค ซึ่งจะเดินได้เนี่ยก็ต้องก้าวโดยก้าวที่หมายถึงเดินจะพ้องเสียงกับเลข9และไล่ศูนย์กลางพระรามมีวิธีตีความก็คือคำว่าศูนย์กลางในภาษาอังกฤษก็คือเซ็นทรัลโดยเชื่อมโยงถึงห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลสาขาถนนพระราม ซึ่งประกอบไปด้วยเซ็นทรัลพระราม2เซ็นทรัลพระราม3และเซ็นทรัลพระราม9และสุดท้ายครับคำว่าไปหาผัวนาคก็คือไปหามากเมื่อนำมาเรียงกันนั่นก็คือ9239นั่นเองครับ
นี่ก็คือสุดยอด จราชนประจำสัปดาห์นี้นะฮะ
โอ้นี่แสดง
หมายความว่าน้องซันและน้องซาร่านะฮะในข้อนี้ตอบผิดนะฮะ
ไม่ได้ฮะ
จะต้องถูกยึดบ้านยึดรถไปเลยนะ คุณไม่เก่ง
นี่ ปรบมือครับ
ก็เห็นไหมล่ะ ต้องไปยืนตรงนั้น
ขอบคุณครับผมน้องซาร่าน้องซันแล้วก็น้องแตงโมนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบพระคุณนะครับ เอาละเราจะกลับมาติดตามเกมจารชนคู่หูอันตรายนะกันใหม่นะในวันศุกร์ทางช่อง Workpoint หมายเลข
ทางช่อง Workpoint หมายเลข 23
23 วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แต่ตอนแรกไม่รู้ไม่บอกเลยนะ
ใน